สวัสดีครับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับผม วันนี้วันเสาร์ที่ 21 มิถุนายนครับ 2568 นะครับ ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ Here we go ไปรอบที่ 4 ที่ 5 แล้วสำหรับในรายของ Martin Zubimendi นะครับกองกลางเชิงสูงนะของทีมชาติสเปนและของทีมเรอัลโซซิดัดครับ เมื่อวานนี้บินมาอังกฤษเรียบร้อยแล้ว บินมาลอนดอนเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ตามข่าวล่าสุดของพี่เทพเดวิดออนสตีนครับ รายงานมาเซ็นสัญญาเรียบร้อยทุกอย่างเอกสารทุกอย่างทุกขั้นตอนเรียบร้อยแล้วครับ รอการเปิดตัวอย่างเป็นทางการกับอาร์เซนอลนะซึ่งเราก็รู้ๆกันอยู่แล้ววิธีการเปิดตัวจะต้องแบบหล่อๆเท่ๆหน่อยนะครับอ่ะก็เดี๋ยวมาไล่เรียงกันแล้วกัน ก็ฝากไว้ด้วยกันสำหรับสินค้านะ ที่อยู่ในตรงนี้จะเป็นสินค้ามีผลิตภัณฑ์อะไรต่างๆ เนี่ยกดเข้าไปดูได้นะครับไม่ว่าจะเป็นหมึกกรุบไม่ว่าจะเป็นโกแก่โออิชินะครับ หรือว่าอิชิตันหลาย ๆ อย่างเลยนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยถือเป็นการช่วยสนับสนุนช่องที้ฮวยแล้วกันนะครับอ่ะเมื่อวานนี้พี่เทพเดวิดออนสตีนครับรายงานกับอีกสื่อหลาย ๆสำนักครับสแตนดาร์ดอะไรพวกนี้รายงานตรง ๆ พร้อมกันว่า Martin Zubimendi ครับถึงลอนดอนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพื่อทำการเซ็นสัญญาทำขั้นตอนเอกสารให้เรียบร้อยนะครับโอเค เดี๋ยวนี้ก็มันจะมีเซ็นเอกสารทางอิเล็กทรอนิกส์ใช่ไหมเซ็นผ่าน iPad อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าโดย paper แล้วมันก็ต้องมีสัญญาที่เป็นลายลักษณ์อักษรของจริงนะครับ แล้วก็มาเรียบร้อยแล้วเซ็นเอกสารเรียบร้อยหมดทุกอย่างครับ รอเหลืองตรวจร่างกายแล้วก็จะเปิดตัวการที่เป็นนักเตะอาร์เซนอลคนแรกของซัมเมอร์นี้อย่างเป็นทางการครับ ค่าตัวที่เขาเล่ามาก็คือประมาณ 55 ล้านปอนด์นะครับ อาจจะเป็นการไม่ใช่มีอาจจะเป็นการแบ่งจ่ายอาร์เซนอลให้ค่าตัวซูบิเมนดี้ให้ค่าตัวให้กับโรซิดัตเนี่ยเรอัลโซซิดัตเนี่ยด้วยค่าตัวที่มากกว่าปกติประมาณ 5-6 ล้านปอนด์เพื่อที่จะได้แบ่งจ่ายได้นะครับ แบ่งจ่ายแบบสบายๆผ่อน 0% นะก็เป็นการซื้อขายที่ผมว่าค่อนข้างโอเค นักเตะระดับนี้นะครับ นักเตะที่มีความชาญฉลาดนะ เป็นนักเตะที่เอาตัวรอดได้นะครับ เป็นนักเตะที่ไม่หวือหวาแต่มีประโยชน์มากมายจริงๆสำหรับกองกลางทีมชาติสเปนคนนี้ด้วยราคา 60 ล้านยูโร ถามใจพี่น้องเถอะ จากที่ได้ฟอร์มเห็นน่ะไม่ว่าจะเห็นจากทางไหนอะคิดว่าโอเคไหม60 ล้านยูโร ถูกอ่ะ ใช่ป่ะ เออ ถูกอ่ะ นะไม่งั้นไม่คงไม่มีอีกหลายทีมอยากได้หรอกใช่ไหมใช่ไหม <laughs> อีกหลายทีม เอ๊ะ ใครนะทีมไหนนะอยากได้อ่ะ นะไม่งั้นก็คงไม่อยากได้หรอก เพราะฉะนั้นมันก็ต้อง เล็งเห็นแล้วล่ะเขาก็ต้องเล็งเห็นถึงความเก่งกาจของ มาร์ติน ชูบิเมนดี้แล้วนะครับก็ลองดูแล้วกันนะว่า นักเตะที่ มี เขาเรียกว่าอะไรมีสถิติไม่ว่าจะเป็นการเอาตัวรอดการ tackle นะการลากบอลจากหลังไปหน้าการจ่ายบอลจากหลังไปหน้าไม่ว่าจะเป็นลูกสั้นไม่ว่าจะเป็นลูกยาวการ tackle การแย่งบอล มาร์ติน ซูบิเมนดี้นี่ตัวเล็กๆนะไม่ได้แบบใหญ่เลยฮะสูง181เซนแต่สูงกว่าที้ฮวยนิดเดียวนะครับแต่เล่นตำแหน่งกองรับนะแล้วก็อยู่กับเรอัลโซเซียดาดมาตั้งแต่เด็กๆกับลงเล่นไปทั้งหมด232นัดยิง10จ่าย7นะครับแล้วก็ติดทีมชาติสเปนไปแล้ว19นัดนะจ่ายบอลแม่นยำเฉลี่ยแล้วอยู่ที่ประมาณ 84% นะครับเพราะนั้น คือ พูดง่ายเป็นคนเป็นสายเทคนิค เป็นสายเทคนิค เป็นสาย skill เทพไม่ใช่แบบบ้าพลังอ่ะก็ต้องยอมรับกันบางคนบางทีมิดฟิลด์ตัวรับอาจต้องใช้พละกำลังบดบี้ขยี้คู่ต่อสู้แต่สำหรับมาร์ติน ซูบิเมนดี้ซึ่งเป็นมิดฟิลด์ตัวรับเนี่ยแต่กลับใช้เทคนิคการอ่านทางบอลนะไม่ใช่แบบประเภทเข้าบอลโคมคามเข้าบอลแบบหวือหวาดุดันไม่ใช่แต่ว่าเป็นการเข้าบอลแบบชาญฉลาด ไม่ได้พูดหมายถึงว่าทีมเราไม่มีนะทีมเราก็นักเตะก็มีความฉลาดแต่ว่าด้วยบุคลิกภาพกายภาพต่างๆของมาร์ติน ชูบิเมนดี้เนี่ยตัวเล็กๆบางๆ181เซนและผอมๆแต่ว่าเทคนิคโคตรเหลือล้นการที่เขาเล่นในลีกสเปนได้แล้วก็เล่นทีมชาติไม่ว่าจะเจออิตาลีทีมเขี้ยวเยอรมันฝรั่งเศสและพวกนี้ก็ผ่านมาได้หมดเนี่ย ผมว่าคนคนนี้ก็น่าจะมีของดีพอสมควรนะครับเอาตัวรอดเก่งครับรับฟุตบอลรับลูกบอลในพื้นที่แคบๆและสามารถที่จะไปต่อได้เลย ไม่ม้วนนะ เขาว่าไปต่อได้เลยหมายถึงเปิดเกมบุกเกมลุกให้กับเพื่อนได้เลยนะครับมีไหวพริบดีครับจ่ายบอลยาวสั้นได้อย่างแม่นยำแล้วก็สำคัญคือเขาบอกว่าเทคนิคที่สำคัญก็คือการ สวิตช์บอล ยาวๆให้กับเพื่อนเปลี่ยนจากรับเป็นลุกแบบฉับพลันนี่แหละครับเขาถือบอกว่าทำได้ดีนะก็ผมว่าเข้ากับระบบกับพิต้าแน่นอนนะการได้ดีลนี้มามันค่อนข้างเติมเต็มในตำแหน่งกองกลางของเรานะครับในขณะที่พี่หมึกโทมัสปาเตเนี่ยยังคงต้องใช้คำว่าคลุมเครือ นะไม่รู้ว่าสัญญาที่ Arsenal ยื่นให้เนี่ย จะพอใจไหมเนี่ยเดี๋ยวได้ข่าวว่ากลับมาแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวคงมาคุยกันอีกทีนึงเผื่อใจไว้ด้วยนะพวกเราก็ต้องเผื่อใจไว้ด้วยเผื่อเหลือเผื่อขาดเผื่อจะอยู่หรือไม่อยู่อันเนี้ยมันต้องเดาใจกันจริงเพราะว่าอย่างที่ผมบอกเมื่อวาน การที่พี่หมึกจะเซ็นสัญญาเนี่ยก็เป็นสัญญา ชุดสุดท้ายล่ะนะก่อนที่จะปิดฉากชีวิตค้าแข้ง เมื่อตอนนี้อายุ 32ถ้าเซ็นต่อกับเราอีก 2 ปีก็ 34นั่นก็น่าจะเลิกนะเพราะฉะนั้นการเซ็นสัญญาชุดสุดท้ายเนี่ยก็น่าจะเป็นอะไรที่เป็นหลักมั่นใจหน่อยนะครับเพราะนั้นก็ลองดูแล้วกันนะเราเองยังคลุมเครือในเรื่องของพี่หมึกโทมัสปาเตแต่ว่าเรามีกองกลางตัวใหม่เข้ามาแล้วมันก็ทำให้เราค่อนข้างที่จะ สบายใจนะก็ อย่างที่บอกหลายๆครั้ง ดีลนี้มันเป็นดีลสุภาพบุรุษซึ่งผมจำได้ไหมที่ผมพูดหลายครั้งแล้ว ผมบอกว่าดีลนี้เป็นดีลคล้ายๆกับพี่ข้าวเด็กแคนไลซ์นะครับเป็นดีลที่สัญญาปากเปล่า แต่มันเป็นสัญญาปากเปล่าที่มีข่าวหลุดออกมานะและเป็นสัญญาที่บอกว่าโอเค accept อะไร accept ในแนวทางการทำงานของพี่ต้า accept บทบาทที่ตัวของชูบิบินดี้หรือมาตินชูเนี่ยจะเข้ามาอยู่ในตรงไหนของสโมสรอยู่ตรงไหนของทีม คุยกันตกลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ก็อีกแหละ นะพวกเราก็จะโดนปั่นกันไอ้พวกหัวลูกข่างก็จะโดนปั่นกันนู่นนี่นะพอโดนปั่นทีก็จะเข้ามาเอะอะโวยวายร้อนรนทุรนทุรายบุดดุดดักโดนเข้าสารเสกใช่ป่ะอุ้ยจะมาจริงไม่มารักมันเกิดไม่มาละแล้วมีข่าวสำคัญคือล่าสุดก็คือ รอชาบี้อลองโซมาก่อนนะรอชาบี้อลองโซมาเพราะว่ามีความสนิทกันนะแล้วก็ชาบี้อลองโซมีความชื่นชมแล้วก็ซูเบเมนดี้ก็มีความชื่นชมซาบี้อลองโซด้วยตอนนี้เรอัลมาดริดไปแข่งอยู่ที่นู่นแล้วไม่มีชื่อไม่มีการติดต่อล่าสุด confirm ไม่มีการติดต่ออะไรจากเรอัลมาดริดแม้แต่นิดเดียวไม่ได้มีความสนใจเพราะอะไรเพราะว่าชาบี้อลองโซก็รู้ว่าชูเบเมนดี้คุยกับพี่ต้าจบแล้ว ใช่ไหม ชาบี้อลองโซกับพี่ต้าสนิทกันไหมสนิท อ่ะป่ะอาจจะต้องยกหูเลยเฮ้ยต้ามึงคุยกับไอ้มาตินชูยังวะเฮ้ยคุยเรียบร้อยแล้วใช่ไหมเฮ้ยถ้าคุยเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไม่ยุ่งเดี๋ยวเราไม่ยุ่งนะโอเคนะเรียบร้อยนะโอเคเรียบร้อยเราไม่ยุ่ง ถูกป่ะ มันมีพวกเราอย่าไปมัวแบบอะไรที่มันเป็นทางการมากโอ้แม่งจะต้องอย่างนี้อย่างนั้น เขาเพื่อนกันสนิทกันก็เหมือนกับพวกเราสนิทใครบางคนมันก็มีทั้งไลน์ส่วนตัวนะเผลอๆยกหูโทรหาเฮ้ยตกลงโอเคแม่โอเคเรียบร้อยกันนะเอ้ยคุยกันแล้วนะโอเคเราจะได้ไม่ยุ่งไงต้านะก็เป็นอย่างนั้นน่ะใช่ไหมครับและในที่สุดครับดีลนี้ก็เป็นดีลสุภาพบุรุษซึ่งเกิดขึ้นมาจริงๆนะ บอกแล้ว เมื่อทุกสิ่งทุกอย่างถึงเวลา ที่เหมาะสมเวลาที่เหมาะเวลาที่ลงตัว เขาจะจัดสรรมาให้เรานะครับจัดสรรมาให้เราให้เครดิต ทีมซื้อขายให้เครดิตพี่แอนเดรเบต้า นะกับทีมสตาฟทีมเจรจาให้เขาได้มีโอกาสทำงานอย่าไปทำตัวเหมือนเด็กอยากได้ของเล่นและกูพอไม่ได้ดั่งใจกูจะนอนเป็นชักดิ้นชักงอนะถูกป่ะนะครับให้เครดิตเขาด้วยนะแล้วก็ ให้เวลาเขาในการทำงานเราเริ่มนับหนึ่งแล้วนะครับ และรับหนึ่งแบบมีคุณภาพนะพี่น้อง นับหนึ่งแบบมีคุณภาพ ซึ่งพอเราเซ็นสัญญาอย่างนี้ปุ๊บหลายทีมก็มอง เฮ้ยแม่งเซ็นตัวนี้เว้ยและเอาถามใจพี่น้องกันไม่ต้องไปมองทีมอื่นนะเราเซ็นซูบิเมนดี้เนี่ยพี่น้องรู้สึกยังไงเดี๋ยวเราจะเซ็นเคป้า พวกเราจะรู้สึกยังไงเฮ้ยเราได้ตัวนักเตะพวกนี้มาพวกเรารู้สึกยังไงเอางี้ก่อนเพราะนั้นอย่าไปร้อนรนอย่าไปอะไรดิ้นรนตามเขาครับดีลนี้เป็นดีลสุภาพบุรุษที่เขาคุยกันมานานแล้วแล้วสุดท้ายก็จบเหมือนกับพี่ข้าวเด็กแค่ไลท์เหมือนกันเป๊ะเลย เหมือนกันเป๊ะเลยคือเคมีมาลงตัวระหว่างนักเตะกับโค้ช เมื่อเคมีลงตัวคุยทุกอย่างแนวทางคอนเซปต์ไปกันได้ก็จบ เราอาจจะโชคดีที่ว่านักเตะเขาก็มีความเป็นสัญญามีความเป็นสุภาพบุรุษนั่นแสดงว่านักเตะก็ต้องเห็นว่าเราแสดงอะไรให้เห็นเขาก่อน เราแสดง อะไรออกไปให้นักเตะเขาเห็นก่อนว่าอาร์เซนอลมีอะไรที่จะ เฮ้ยคุณต้องมาอยู่กับเราถูกไหมครับเพราะฉะนั้นก็ประมาณนี้สำหรับ ดีลของซูบิเมนดี้นะครับพี่น้อง หลายท่าน นะบอกว่าพี่TeeHuay ตามในเรื่องของเชสโก้หน่อยเนี่ยในตอเขาชูเสื้อแล้วช่วยไปตามหน่อย พี่น้องครับ ผมไม่ทำงานช่วยนะผมบอกตรงๆนะ ถ้าเผื่อไปดูไปเลื่อนฟีดเอา นะแล้วก็มานำเสนอพี่น้องเนี่ยผมว่าผมเป็นการทรยศหักหลังไม่ให้เกียรติพี่น้องกว่าหมื่น sub เกือบหมื่น sub เกือบ <laughs> 900 กว่า 9,000 กว่าแล้ว เกือบ10,000 subscribe ที่กด sub ติดตามผมอ่ะ ผมไม่ทำงานสุดสัว นึกออกไหมให้ผมไปตามในตอไม่ฮะ สื่อใหญ่ที่ผมตาม The Athletic ครับผมตาม The Standard ครับผมตาม Caught Offside ครับผมตาม Transfer Market พวกนี้ครับผมตาม The Mirror นี่ผมตามพวกนี้ครับไม่งั้นผมจะมานั่งตื่นแต่เช้ามืดเพื่อจะมานั่งมาแปลข่าวทำไมโอเคอาจจะมีข้อมูลกับแอดออยนะของ Arsenal AFTH ของ Thailand หน่อยอันนี้ก็ให้เครดิตเขาแล้วก็เราคุยกันตลอดนะครับแต่ข่าวลึกๆมันก็ต้องหาพวกนั้นไม่ได้ไปเลื่อนฟีดหาในตอแล้วก็มาบอกเอ้ยต้องมาตามในตอ จะบ้า <laughs> ทำงานอย่าเอาช่วยเขาว่านะการนำออนไลน์การทำคอนเทนต์การทำช่องเนี้ยถ้าเผื่อทำแบบช่วยๆนะผมว่าไม่กี่วันพี่น้องเขาก็รู้แหละว่าแม่งของจริงไม่ของจริงเพราะฉะนั้น ผมทำงานแบบมีประสิทธิภาพผมว่าผมอย่างนี้นะ ไปดูอ่านในคอมเมนต์ได้พี่น้องเขาพูดถึงช่องที่ห่วยยังไงนะก็ประมาณนี้อย่าให้ผมต้องไปทำงานแบบสัวๆนะจริงๆไม่ใช่สไตล์ผมนะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับTeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับด้วยครับปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุขแล้วก็เดินทางไปไหนด้วยความปลอดภัยส่งกำลังใจให้ท่านแม่ทัพภาคที่2พี่ๆทหารที่อยู่ชายแดนไทยกับกัมพูเชีย <laughs> เคลมบูเดียนะก็ขอให้ รักษาสุขภาพแล้วก็อยู่รอดปลอดภัยนะ ปราศจากภัยอันตรายทั้งปวงครับเป็นกำลังใจให้กับพี่ๆทหารเหล่านั้นเลยคุณสุดยอดอยู่แล้วครับเจอกันในวันพรุ่งนี้นะเดี๋ยวอัปเดตข่าวสารอีกทีหนึ่งวันนี้มีภารกิจที่จะต้องไปปฏิบัติหน้าที่แต่เช้าเลยนะครับก็ลองตามดูแล้วกันน่าจะมีทั้งพี่หมึกโทมัสปาเตจะเป็นยังไงอะไรพวกนี้เดี๋ยวน่าจะวันนี้คงมีอะไรชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับเผลอๆอาจจะมี คลิปปล่อยตัวเปิดตัวมาร์ตินชูบิเมนดี้ครับตอนนี้เรามี2มาร์ตินเรียบร้อยแล้วมาร์ตินออเดนการ์ดและมาร์ตินชูบิเมนดี้นะครับผม เจอกันในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ